ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันในเรื่องแรกในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีธนูต้องบอกว่าคุณจะมีโอกาสที่จะทำงาน ต้องเรียกว่าต่างถิ่นต่างแดนมากขึ้น มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น มีโครงการใหม่ๆมากขึ้น ชาวลัคนาราศีธนูในปีหน้านั้นมีโอกาสได้มีโปรเจกต์ใหม่ๆ และคุณนั้นก็จะทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนคุณอาจจะมีการสื่อสารกับต่างประเทศหรือค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะทำงานในต่างถิ่นของของตัวเองมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีธนูนั้นในช่วงนี้ ลูกน้องบริวารของคุณนั้นจะเกื้อหนุนในเรื่องของการทำงานของคุณได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ถือได้ว่าเป็นปีทองของชาวลัคนาราศีธนูเลยทีเดียว ที่จะทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นมีโอกาสที่จะได้พัฒนา มีโอกาสที่จะได้มีชื่อเสียง มีโอกาสที่จะ ได้การงานใหม่ๆ มีโครงการใหม่ๆ ซึ่งคุณนั้นก็จะทำได้อย่างเป็นไปตามเป้าหมาย ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำต่างๆนานา ซึ่งจะทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี คุณจะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้อย่างแน่นอน ซึ่งจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ก็จะถือได้ว่าเป็นปีทองของคุณเช่นเดียวกัน เนื่องมาจากว่าการงานของคุณนั้นมีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสที่จะสร้างงานใหม่ๆเกิดขึ้น ก็จะทำให้คุณนั้นมีโชคลาภมีการเงินที่จะเข้ามาหาตัวคุณนั้นมากเป็นพิเศษ การเงินของคุณนั้นจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อน ซึ่งจะทำให้คุณนั้น สามารถที่จะซื้อบ้านซื้อช่อง สร้างบ้านสร้างเรือน สร้างฐานะให้คุณเป็นที่ปรากฏแก่คนอื่นได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียว ทางด้านการเงินนั้น ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็อยากให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นรู้จักเก็บออมบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในด้านการเงินสำหรับบางคนที่มีปัญหาการเงินในสิ่งที่ผ่านๆมา ก็จะช่วยทำให้การเงินของคุณนั้นมีความมั่นคงในอนาคต สามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้ดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน แต่สำหรับในเรื่องของความรัก อยากจะให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้น ต้องพินิจพิจารณาสักเล็กน้อย สำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีธนูนั้น บางทีคุณช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องของความรักมากสักเท่าไหร่นัก มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะเจอเจอคนที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์ หรือเจอเจอคนที่ อาจจะไม่ค่อยจริงใจกับตัวคุณมากมายสักเท่าไหร่นะทำให้คุณนั้นผิดหวังบ่อยๆหรือแม้กระทั่งบางทีใหม่ๆก็เข้ามาคุยกันถูกอกถูกใจคุยกันไปคุยกันมาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเข้ากันไม่ค่อยได้อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวซะมากกว่า สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีธนูต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะต้องระมัดระวัง คนในครอบครัวหรือคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณนั้นมีโอกาสที่จะผ่าตัดมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุได้ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องนี้เอาไว้มากเป็นพิเศษ ในช่วงนี้คุณและครอบครัวนั้นมีก็ยังถือได้ว่าช่วยกันทำมาหากินยังถือได้ว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันจะทำให้มีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวในเรื่องของการงานและการเงินมากเป็นพิเศษถือได้ว่าความรักของคุณในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้อาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นมากนักแต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่สามารถที่จะร่วมมือช่วยกันทำมาหากินได้อย่างดีเลยทีเดียว นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้